ธรรมะสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็ มา ต่อประกัน รถวัดที่ศูนย์รถอีซูซุ ก็ เลยพาทุกท่านมาดูนะ ที่นี่นะ ตามพอสมควร ตอนนี้ก็ส่วนของ บริษัทรถอีซูซุนะเกี่ยวกับ ก็อยู่ที่แถบใกล้ๆบ้าน ก็ ขายรถ ซ่อมรถล้างรถบริการ ต่อประกันต่อพรบ ครบวงจรนะ ทุกท่าน ก็อยู่ติดถนน สองสี่ ติดถนนสองสี่ก็จะมีรถวิ่ง กันอย่างขวักไขว่นะตอนนี้ก็ ป้อมยามแต่ว่ามันไม่มียาม ก็รถเนี่ยก็สู่รถ อีซูซุ รถอีซูซุนะ ถนนสองสี่ บนเส้นทางถนนสองสี่ ก็ เส้นทางสี่เลน อย่างใหญ่และกว้างขวาง ท่าน นี่ก็ศูนย์ บริการหรือบริษัทอีซูซุตั้งปักศรีสะเกษ สาขาขุขันธ์บริการ เกี่ยวกับเรื่องรถขายรถซ่อมรถตรวจสภาพรถ เปลี่ยนอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องนะก็จะมาที่นี่กัน นี่ก็บริษัทรถที่ แถว ใกล้ๆบ้าน ทุกท่าน ก็ อาจจะมีการเตรียม จะมีการบริการ ประชาชน ไปหลายอย่างหลายประการ สำหรับเราจะซื้อรถใหม่ก็มาที่นี่ได้ ก็จะให้ทุกท่านดูแค่คร่าวๆนะดูทั้งหมด ดูบรรยากาศภายนอก ส่วนภายในนะเราก็ไม่ ไม่ไปล่วงรู้เนาะไม่ไปเจาะลึกถึงขนาดนั้น อ่าก็ นี่ก็คือเนาะ เกี่ยวกับการ ซื้อขายซ่อมรถ บริการตรวจสภาพรถเปลี่ยนอะไรนะก็จะมี มีอยู่ที่นี่เนาะก็จะมีที่อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกล จนถึงต้องเดินทาง เข้าตัวจังหวัด ตัวจังหวัด ก็อยู่แถวๆบ้านแล้วก็ว่างตอนไหน มีธุระเกี่ยวกับเรื่องรถ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพ การเช็คระยะ เช็คกิโลรถซ่อมรถเปลี่ยนอะไร แล้วก็จะมา ใช้ บริการที่นี่เนาะทุกท่าน ก็จะมีรถหลายๆคัน แล้วก็มาเนาะอันนี้ก็บริษัทรถอีซูซุเนาะ รถอีซูซุก็ ตัวนี้จะเป็นที่ แรกรับรถนะ ก็จะมีการแจ้งซ่อมนะแจ้งซ่อมรถ <coughs> ก็ ไปด้านใน ก็จะมีการ ซ่อมรถเปลี่ยนอะไร นะก็จะมี ตรงที่แจ้งซ่อมและก็ติดต่อ บริการต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง ซ่อมเปลี่ยนอะไรถ่ายน้ำมันเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะทุกท่าน นี่ก็ให้ดูเฉพาะ ภายนอกแล้วนะไม่ได้ดูไปถึงข้างใน ดูเฉพาะภายนอกข้างในก็ให้ดูไกลๆนะเราต้องเคารพสิทธิเนาะของเขาด้วย เราว่า จะไปล่วง สิทธิของคนอื่นมากก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็ ให้ทุกท่านได้รู้นะตอนนี้ก็ศูนย์ที่ ประกอบและก็ซ่อมอะไหล่ถ่ายน้ำมันเครื่องครบวงจร หลายอย่างหลายประการ ในส่วนตรงนี้นะทุกท่าน ก็รถหลายๆคัน ก็มีรถเข้ามาเพื่อที่จะ รักษาเพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไร ก็มี รถถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไร อันนี้ก็มาต่อประกันรถนะก็เลย รอใบเสร็จนะรอใบเสร็จอยู่ยังไม่เสร็จ ก็ ท่านเลยพาทุกท่าน มาดูบรรยากาศข้างนอกบริษัท บนเส้นทางถนนหนึ่งสองสี่ แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการรถ เราก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ให้ทุกท่านได้รู้เนาะระบบ การ ใช้รถ ในเมืองไทยการซื้อขายก็ต้องมีบริษัทแล้วก็ เมื่ออะไรครบอายุก็ต้องมีการแจ้งซ่อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คดูสภาพการขับขี่ว่าได้กี่กิโล ก็จะมีการมาแจ้งซ่อมแจ้งซ่อมก็จะมีพนักงาน คอยบริการเรา บริการให้กับผู้ใช้รถเพื่อความปลอดภัย ในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะทุกท่าน แล้วก็ เราบริการครบ วงจร ไม่ว่าจะเป็นการขาย การซ่อมซื้ออะไรเพิ่มเติมอะไร ก็ ยังมี มาเรื่อยๆ นี่ก็รถที่มาเนาะ ตรวจสภาพแล้วก็ แก้ไขอะไรเพิ่มเติมอะไร นี่ก็รถขายตู้ขายตู้ของบริษัทอีซูซุ นี่ก็รถที่แจ้งซ่อมยังไม่มีผู้มารับ ก็จะมีรถจอดอยู่ อันนี้ก็ส่วนรถของวัดที่มา ต่อประกันในวันนี้นะก็ ก็รอดู รอรับใบเสร็จที่ยัง ไม่ได้รับมาจากที่เราส่ง จากสำนักงานใหญ่นะครับ ก็รอประมาณสักสามสิบนาทีนะก็จะได้ใบเสร็จ ธุระการต่อประกัน ต่อประกันรถ ก็จะเสร็จก็จะเดินทาง ไปทำธุระทำหน้าที่ต่อไป ในส่วนนี้เนาะทุกท่าน ก็รถก็มาเรื่อยๆ ระบบการเนาะจะมีการซ่อมในขายจำหน่ายอะไหล่ เยอะแยะมากมาย ก็ ทางนู้นก็เป็นถนน สองสี่ ถนนสองสี่ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ขุขันธ์เนาะ ไปทางทิศตะวันตกก็จะไปจบที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ทางทิศตะวันตกก็ไปเขตของจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์นครราชสีมาต่อไปจนถึงกรุงเทพมหานคร ก็จะมีรถ ผ่านไปผ่านมา สัญจรได้อย่างสะดวกทีเดียวเนาะ บนถนนสองสี่ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่าน มาดู บริษัทขายรถ ตรวจสภาพรถซ่อมรถนั้น ของบริษัทอีซูซุ ตั้งปักอำเภอขุขันธ์ บนถนนสองสี่ เพียงแค่นี้ก่อนนะก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอเจริญพร